สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเยี่ยมบ้านชมศูนย์ วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดตราดนะครับ ก็มากะว่าจะมาเยี่ยมศูนย์ยูแก๊พปลายคลองสักนิดนึงนะฮะว่าเอ้ยหกเดือนแล้วเป็นยังเป็นยังไงบ้าง เหตุที่ต้องมาต้องบอกอย่างนั้นนะต้องเพราะว่าเหตุที่ต้องมานะครับ มาเยี่ยมศูนย์ยูแก๊พปลายคลองที่จังหวัดตราดเนี่ยก็เพราะว่าเป็นยูแก๊พที่แรกอ่าต้องบอกอย่างนั้นเป็นยูแก๊พแห่งแรกของยูนิไลฟ์นะครับที่เปิดทำการแล้วก็เปิดมาได้หกเดือนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูความเติบโตของยูแก๊พปลายคลองกันดีกว่า ตามกันไปเลยครับเชิญครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้บริหารศูนย์ยูแก๊พปลายคลองนะครับ ซึ่งก็เจอตัวเขาแล้ว เดี๋ยวให้เขาได้แนะนำตัวเองดีกว่า เชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูนานะคะ ยานิสาศิลปสารค่ะ นักธุรกิจยูนิไลฟ์นะคะ ระดับ จี แอล ค่ะ โดยมีผู้สปอนเซอร์นะคะ เป็นคุณอนบศิลปสารคุณพ่อค่ะ
โอ้โห ซึ่งถือว่าเป็นคุณพ่อที่อยากจะมีธุรกิจให้กับลูกสาว ต้องบอกอย่างนั้นนะครับคุณนาพี่พี่ถามนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ในเขตพื้นที่เนี้ยอะไรเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก
ค่ะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นทุเรียนค่ะแล้วก็อาจจะมีพืชอื่นบ้าง
อืม
ซึ่งช่วงนี้กำลังเริ่มมีการมาทดลองใช้ยาเรา ก็คือ
ครับ
มังคุดยางพารา
อ่า
แล้วก็สับปะรดค่ะ
อ่า อ๋อ ซึ่งไม้ผลเป็นพื้นที่ไม้ผลเลย
ใช่ค่ะ
แล้วที่บ้านปลูกอะไรเอ่ย
ที่บ้านนะคะ ก็จะมีทั้งทุเรียนมังคุด
อืม
แล้วก็ยางพารานี่แหละค่ะ
โอ้โห ครบเลย ถือว่าครบเลยตอบโจทย์ยูไลท์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก่อนที่จะมาเป็นยูแก๊พปลายคลองที่เริ่มมีคนรู้จักในพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเลยนูนาจบอะไรมาลูก
เออ ก็คือหนูเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆนะคะ
อ่ะ
จากคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ
อ้าว <laughs> จบเภสัช อันนั้นยาคน อ่ะ แล้วอันนี้เป็นยาพืช
นี่ค่ะ
อ่ะ จุดเริ่มต้นมัน มัน มันเริ่มต้นยังไงสำหรับปลายคลองเนี่ย
เอ่อ จุดเริ่มต้นของที่นี่นะคะ
ครับ
มันจะมาจากที่คุณพ่อค่ะเริ่มเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทยูนิไลฟ์ก่อน
อืม อ๋อ ครับ
ตั้งแต่ปี หกสาม ค่ะ
ก็โอ้ นับ หกสาม หกสี่ ห้าหก สามปีแล้ว
ใช่ค่ะ
รู้จักอยู่แล้วมาสามปี
ใช่ พอคุณพ่อเขาเริ่มใช้ค่ะ ก็จากเริ่มต้นเขาจะเห็นเขาเริ่มใช้จากปริมาณน้อยๆก่อน
อืม
สักพักก็เริ่มซื้อเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
เรื่อยๆ
อ่ะ ก็คือพอเข้าปีที่สาม เห็นว่าผลผลิตของคุณพ่อเปลี่ยนไป
ใช่ ผลผลิตเยอะขึ้นแบบเท่าตัวเลยค่ะ แต่ละปีแต่ละปีเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
และนอกจากนี้ยังแอบเห็นว่าแต่ละเดือนเนี่ยค่ะ คุณพ่อจะได้เงินพิเศษเข้ามาด้วยเงินปันผล
อ๋อก็คือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ดีแล้ว
ใช
ยั่งมีเงินเข้ามา
ใช่ค่ะ
จากการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วย
ใช่
คุณพ่อก็สนใจ โอ้สอบถามรายละเอียดนะครับ แล้วได้มีโอกาสกลับมาคุยกับเราบ้างไหม
ก็มีมาคุยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มีการเริ่มแบบ เออ วางแผนว่าจะยังไงดี
อืม
ตรงกับที่พอหนูเรียนจบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มมีการที่ plan ว่าเราจะวางแผนทำงานยังไงต่อ เราก็จะเห็นว่าที่บ้านนะคะเริ่มแบบมีอายุกันเยอะขึ้นแล้ว แล้วก็อยากมาช่วยงานคุณพ่อค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าเรามาเปิดศูนย์กันดีกว่า เพราะว่าจะได้ช่วยงานคุณพ่อแล้วก็เป็นการสร้างอาชีพกันไปด้วยค่ะ
อืม ก็เลยตัดสินใจว่ากลับมาเป็นผู้จัดการที่บ้านดีกว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็น เป็นเจ้าของศูนย์นะครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงแรกมันมีปัญหาไหม ซึ่ง ซึ่งพี่ก็เชื่อว่าเหมือนน้องๆหลายๆคนที่ไม่มีความรู้เลย แต่คุณพ่อคุณแม่มีพื้นฐานทางในการทำสวน
ใช่ ช่วงแรกบอกเลยว่าค่อนข้างกังวลมากๆ เพราะว่าเออสิ่งที่เราเรียนกับชีวิตประจำวันเราอ่ะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องสวนเลย
จ้ะ อืม
ก็จะเป็นคุณพ่อที่ดูแลสวนที่เราบอกนะ
ครับ อ่า
แต่ว่าทุกอย่างอะค่ะบริษัทยูนิไลฟ์แบบอำนวยความสะดวกให้จนเรารู้สึกว่าความยากนั้นอ่ะมันแบบมันแทบไม่มีเลย
อืม
จะเริ่มตั้งแต่การที่ไปดำเนินการเพื่อขอแบบจัดตั้งศูนย์จัดตั้งร้าน
โอ้
รวมถึงมีนักวิชาการ
ครับ
ที่มาคอยให้คำแนะนำลงพื้นที่กับเราด้วยไปเยี่ยมชมสวนลูกค้าทำให้ลูกค้าบริเวณรอบข้างเนี่ยค่ะมีความไว้ใจและมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้น
อืม เอ่อ ใน ในช่วงเช้าคุณพ่อก็จะออกเยี่ยมแปลง แล้วก็เราก็จะเปิดร้านที่นี่
ค่ะ
แล้วก็เวลามีลูกค้าเข้ามาก็จะมา แล้ว แล้วลูกค้าเข้ามาส่วนใหญ่เป็นระดับเจ้าของสวนเป็นมืออาชีพทั้งนั้นเลย แล้วเขาเข้ามาเห็นหน้าเราเนี่ย เขา เขามั่นใจไหม?
เออแรกๆก็ยังมีการกังวลนิดนึงค่ะแต่ว่าเราก็จะต้องมีการแบบไปอัปเดตความรู้เราเองด้วยแล้วก็ศึกษาจากคุณพ่อศึกษาจากพี่ๆนักวิชาการที่เวลาเขามาจัดอบรมจัดมุมหมอพืชเนี้ยค่ะเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปตอบคำถามเขาจนทุกวันนี้ค่ะเขาก็จะเริ่มมีความมั่นใจในตัวเรามากขึ้นค่ะ
อืม อา อ๋อ ครับ นอกจากที่ศูนย์ยูแก๊พปลายคลองจะมีกิจกรรมมุมพืชทุกเดือนแล้ว ที่มีนักวิชาการมาให้ความรู้ทุกเดือนอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วเวลาคุณพ่อไม่อยู่เราทำไงลูก?
ก็แรกๆกังวลค่ะแต่ว่าทุกวันนี้เราเริ่มสบายใจขึ้นมากเพราะว่าบริษัทค่ะมีตัวช่วยให้เรานั่นก็คือแอปพลิเคชันมุมหมอพืชค่ะ
จ้ะ อา อา อ๋อแอปมุมหมอพืชของยูนิไลฟ์
ใช่ ใช่ค่ะแอปเนี้ยค่ะจะง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยเข้าถึงง่ายแล้วก็ทุกคนทุกช่วงวัยที่มีสมาร์ทโฟนเหมือนกันสามารถใช้งานได้หมดเพียงแค่เป็นสมาชิก
จ้ะ อืม
Unilife ของเรา
แล้วเวลาคุณพ่อไม่อยู่ เราเปิดใช้แอปยังไงลูก?
แอปนี้ใช้งานง่ายมากค่ะเออลูกค้ามักจะมีปัญหามาด้วยโรคพืชหรือว่าแมลงนะคะ
อืม
ซึ่งในแอปพลิเคชันนะคะก็จะมีหัวข้อวินิจฉัยโรคและศัตรูพืชอยู่แล้วค่ะเพียงแค่กดเข้าไปก็จะเห็นพืชต่างๆที่ลูกค้าใช้อยู่ซึ่งครอบคลุมหลายพืชมากๆเลย
อา อ๋อนี่แบบนี้เอง จ้ะ
นอกจากนี้นะคะ หนูยกตัวอย่างพืชทุเรียนแล้วกันเป็นพืชที่พบได้เยอะในพื้นที่หนู
สวนเราปลูกเอง
<laughs> ใช่ค่ะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะพบเป็นโรคและแมลงโดยเฉพาะเลยเพียงแค่กดเข้าไปค่ะ
อ่าจ้ะ
จะมีรูปให้ดูก่อนเลยว่าถ้าไม่แน่ใจว่าพืชอะไรเออโรคเป็นแมลงอะไรใช่ก็สามารถบอกได้เลย
อ๋อ เป็นอะไรอ่า
ถือว่าค่อนข้างสะดวกและใช้งานง่ายมากค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเอออย่างคนรุ่นใหม่อย่างหนูที่มาเริ่มต้นกับธุรกิจนี้ไม่นานนะคะ ก็จะเพิ่งมีความรู้ที่อาจจะยังไม่มากเท่าชาวสวนที่เขาทำงานกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
อืม
แต่การที่มีแอปพลิเคชันนี้ค่ะ มันก็ทำให้เราอะเข้าใจพืชมากขึ้น เข้าใจโรคมากขึ้นเข้าใจแมลงมากขึ้น
จ้ะ อืมอ้าวโอ้โหมันโหลดง่ายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ไอโอเอส หรือ Android นะเพียงพิมพ์เข้าไปและ search คำว่ามุมหมอพืชมันจะขึ้นมาให้ท่านโหลดเลยครับนะและที่สำคัญง่ายมากสมัครง่ายมากโหลดง่ายมากไม่ยุ่งยากไม่มีค่าใช้จ่ายแอปนี้ปลอดภัยครับสำหรับผู้ใช้เห็นว่าที่นี่เปิดมาได้
หกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือนแล้วสินค้าตัวไหนขายดีลูก
พูดเลยว่าจริงๆแล้วสินค้าของ Unilife ขายดีทุกตัวค่ะแล้วแต่ว่าช่วงนั้นพืชต้องการอะไร
อ่า อืม
อย่างในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงทุเรียนออกดอก ชุดที่ขายดีก็จะเป็นเอ่อสินค้าที่บำรุงดอกค่ะ
ครับ
เปิดตาดอกอย่างนี้เป็นชุดกระตุ้นดอกจะดีค่ะ ส่วนในช่วงที่เพิ่งตัดลูกเสร็จเนี่ยก็จะเป็นชุดเรียกรากที่ดีค่ะ
นะครับและเห็นว่าที่นี่ปุ๋ยอ่าเห็นว่าก็มี เอฟ ซี เข้ามาถามปุ๋ยปุ๋ย
ใช่ค่ะ
เรื่อย
ก็เริ่มมีคนมาถามปุ๋ยเรื่อยๆค่ะนอกจากนี้ก็เริ่มมีการขอซื้อปุ๋ยไปทดลองกับพืชอื่นๆเพิ่มขึ้นค่ะ
ๆอืม อืมมี feedback กลับมาคุยกับเราไหมเอ้ยเอาปุ๋ยไปใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ทุกคนจะต้องกลับมาซื้อซ้ำค่ะ แล้วก็บอกว่าใช้ดีมาก ใช้แค่ปริมาณนิดเดียวก็ได้แบบพืชดูโตขึ้นดีขึ้นมากๆเลย
อืม อ๋อแล้วเวลาตอนแนะนำเขาบอกซึ่งเราบอกว่าเอ้ยมันกระสอบแค่เนี้ยแล้วเขาไม่ตกใจเหรอลูก
ตอนแรกทุกคนจะบอกว่าของเราแบบทำไมมันกระสอบเล็กจัง ทำไมราคาสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็เขาก็จะตกใจแต่เราก็จะค่อยๆพูดคุยกับเขา ค่อยๆแบบปรับความเข้าใจว่าจริงๆแล้วก็คือของเราอะค่ะ มันแบบมีไม่มีส่วนผสมที่มาแต่งปรุงเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ปริมาณการใช้ลดลง
อืม
แล้วได้ความคุ้มค่าเท่าเดิมแน่นอนค่ะ
โอ้ก็
อาจจะมากขึ้นด้วย
และอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขออนุญาตไม่ถามไม่ได้รายได้ค่าบริหารศูนย์เป็นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อย่างตอนนี้นะคะ ยอดที่สูงที่สุดก็จะเป็นประมาณหลักหมื่นค่ะ
หลักหมื่นเปิดมาหกเดือนรายได้หลักหมื่น
ใช่ค่ะ
โอ้
จริงๆอันนี้ก็ปกติจะเปิดแค่ห้าวัน แล้วก็มีวันหยุดของร้านสองวันด้วยค่ะ
อ๋อเป็นวันหยุดของร้านสองวัน
ใช่ค่ะ เปิดวันศุกร์ถึงวันอังคารค่ะ
อ้าวแต่ถ้าใครใครจะมาก็
สามารถโทรมาบอกก่อนได้ค่ะร้านพร้อมต้อนรับลูกค้าเกษตรกรทุกท่านค่ะ
โทรบอกก่อนได้ อ่าแต่พอเรารู้จักยูนิไลฟ์
ค่ะ
เราได้สัมผัสกับธุรกิจยูนิไลฟ์
ค่ะ
หกพันหกเดือนเนี้ยมันให้อะไรกับตัว หนูนาบ้าง
จริงๆต้องเท้าความไปก่อนนะคะว่าถึงตรงนี้ค่ะจะมาเริ่มธุรกิจหกเดือนแต่ว่า
อืม
ยูนิไลฟ์อะค่ะเข้ามามีความเกี่ยวข้องมาเริ่มต้นกับเราประมาณสามปีแล้วค่ะ
อืม
เริ่มต้นที่จากการที่มาคุณพ่อใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น พอผลผลิตที่ดีขึ้นนะคะก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นด้วยรวมถึงคุณภาพชีวิตของหนูด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> จ้ะ
หลังจากนั้นนะคะก็ ประจบกับช่วงที่หนูเรียนจบพอดีมันก็เป็นการ สร้างอาชีพให้หนูต่อไปแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้หนูได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นได้ดูแลครอบครัวมากขึ้นค่ะ
อืม ก็คือ ไม่ต้องไปที่ไหนละ
ค่ะ
อ่า คุณพ่อเตรียมไว้ให้แล้ว คุณแม่เตรียมไว้ให้แล้วก็กลับมาสานต่อ เนาะ แล้วก็ยูไลฟ์ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ใช่ค่ะ
ที่วันนี้มันเติบโตขึ้น เนาะ แล้วก็พี่ ก็เชื่อว่าอนาคตยูแกบปลายคลองเนี่ย จังหวัดตราดเนี่ย กินหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะครับ ช่วงท้ายหนูนาฝาก สิ่งดีๆไว้สักนิดนึง
ค่ะจริงๆ ท่านใดที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์ความรู้หรือว่าอยากทำธุรกิจกับ Unilife นะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางการสื่อสารของ Unilife เลยนะคะจะมีแบบพี่ๆคอยดูแลแน่นอนค่ะแล้วก็ส่วนใครนะคะที่สนใจจะมาเยี่ยมชมศูนย์ที่อยู่แก่ปลายคลองนะคะสามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ของศูนย์เลยค่ะ
แล้วถ้าสนใจที่จะเอ้ยเข้ามาเยี่ยมชมที่ศูนย์ จะมายังไงลูก
การเดินทางง่ายมากค่ะก็คือจะอยู่ที่จังหวัดตราดค่ะ
อืม
สามารถปัก Google Map มาได้เลยว่าบ้านยายปลายคลองนะคะจะเป็นร้านอาหารของที่บ้านเหมือนกันค่ะก็คือขับรถมาได้ง่ายๆเลยห่างจากตัวเมืองเพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
อ่า ก็คือ search หาได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า บ้านยายปลายคลอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะ แล้วก็ที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยฮะ
<laughs>
<laughs> ชิมแล้วนะ ต้องบอกงั้นก็มาแล้วก็จะมาเจอยูแกบปลายคลองนะครับแล้วก็มาคุยรายละเอียดกันได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณหนูนาโนะที่ให้เกียรติสละเวลามานะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ในการที่มาคุยกันวันนี้ แล้วมอบสิ่งดีๆให้กับทางบ้านนะ แล้วพี่ก็ขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะเป็นยูนิคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่เอาไปใช้ในสวนเรานะอ่ะโอเคนะครับก็จะโอเคเลย
ได้ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดท้ายพี่ก็ขออนุญาตนะครับนำคลิปวิดีโอนี้ไปเผยแพร่
ค่ะ
นะครับ โอเคขอบคุณนะครับ แล้วก็ รายการเยี่ยมบ้านชมศูนย์นั้น ครั้งหน้าจะไปพบที่ศูนย์ไหนต้องคอยติดตามสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ